ทำธุรกิจคือการทำธุรกิจให้เกิดความเป็นธรรม มันเริ่มต้นขึ้นในปี ห้าหก โดยคุณหนาวหรือพิเชษฐ์โตนิติวงศ์ซึ่งเป็นนักธุรกิจค้าข้าว มีโรงสีเป็นของตัวเอง แต่เนื่องจากว่าเขามีจิตใจไปในแนวทางช่วยเหลือคนแนวแนวทางที่เป็นลักษณะของ เอ็น จี โอ มาก ก็เลยทำให้เขาไม่เหมาะที่จะเป็นนักธุรกิจเหมือนนักธุรกิจปกติทั่วๆไป ในที่สุดการเข้าไปช่วยชาวบ้าน ครั้งนั้นทำให้เขาได้เป็นหนี้และถูกฟ้องล้มละลาย จนต้องไปบวช พอดีเขาเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่ออินทวาย พอในระหว่างไปบวชเนี่ยก็เลยทำให้เขาได้คิดถึงว่าเราจะทำธุรกิจให้เป็นธรรมได้อย่างไร เพราะอยู่ในโลกของธุรกิจมันไม่มีคำว่าความเป็นธรรม มันมีแต่คำว่าเราจะทำกำไรสูงสุดได้อย่างไร ความคิดนี้ผุดขึ้นในช่วงนั้น และต่อมาเขาก็ใคร่ครวญเรื่องนี้มายาวนาน จนกระทั่งได้มาพบกับอาจารย์ยักษ์ หรือด็อกเตอร์วิวัฒน์สัญญกำธร และก็ผมโจนจันใด ในเวลาเดียวกันในปี ห้าหก ก็มาคุยกัน ในที่สุด ก็มีความเห็นตรงกันว่า เราจะต้องทำธุรกิจให้เป็นธรรม ให้เกิดขึ้นให้ได้ คุณหนาวหรือพิเชษฐ์โตนิติวงศ์ก็มาคิดใคร่ครวญวางแผนอยู่นาน จนในที่สุดก็เลยเข้าไปหาอาจารย์ยักษ์ หรือด็อกเตอร์วิวัฒน์สัญญกำธร ซึ่งเป็นบุคคลที่พวกเราทุกคนเคารพนับถือในฐานะของที่เป็นอาจารย์ของพวกเราทุกคน ซึ่งเป็นอาจารย์ที่โดดเด่นที่สุด หรือเข้าใจเรื่องคำว่าเศรษฐกิจพอเพียงดีที่สุด อาจารย์ยักษ์ได้อนุมัติว่าเราควรจะตั้งบริษัท ในที่สุดเราก็ได้ตั้งบริษัทขึ้นในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี่คือความเป็นมาของบริษัทธรรมธุรกิจหรือทำธุรกิจ บริษัทเนี้ยมีเป้าหมายหลักก็คือการที่จะทำให้เกิดความเป็นธรรมทางธุรกิจได้อย่างไร สิ่งเทคนิคที่เราใช้ทำก็คือการฝึกอบรม เราฝึกอบรม ผู้คน เราตั้งบริษัทขึ้นมาปุ๊บ เราฝึกอบรมคนให้เข้าใจเจตนาของเราว่าเราจะทำยังไง และผู้คนที่มาอบรมก็มาลงขันกัน มา ลงหุ้นกัน แต่ในช่วงนั้นเราไม่สามารถที่จะขายหุ้นโดยถูกต้องตามกฎหมายได้ เราก็เลยบอกว่าให้มาช่วยกันลงขัน เพื่อ รวมกันทำธุรกิจที่เป็นธรรม ก็ปรากฏว่ามีคนลงขันเข้ามาเรื่อยๆ เป็นเงิน หลายห้าล้านหกล้านบาทในช่วงนั้น พอได้เงินมาปุ๊บเราก็เริ่มฝึกอบรมเกษตรกร ฝึกอบรมเกษตรให้เกษตรกรที่อยู่ในกลุ่มในเครือข่ายเราเนี่ย เกษตรกรเป็นผู้ผลิต เขาจะต้องมีชีวิตที่ดีและอยู่ได้ ในขณะเดียวกันผู้บริโภคซึ่งเป็นผู้ที่ ต้องพึ่งพาอาศัยอาหารจากเกษตรกรเนี่ย เขาก็จะต้องอยู่ได้ด้วย ฉะนั้นเราจะทำให้เกิดความเป็นธรรมตรงนี้ขึ้นมา โดยการเอาผู้ผลิตกับผู้บริโภคมาฝึกอบรมร่วมกันเพื่อให้สองกลุ่มนี้เข้าใจกัน ในการฝึกอบรมเราจะเน้นให้ ทุกคน ที่จะมาร่วมกับทำธุรกิจเนี่ยเดินตามบันไดเก้าขั้นไปสู่ความพอเพียง บันไดเก้าขั้นก็คือขั้นแรกจะต้องมีกิน เราควรจะต้องมีกินก่อน ฉะนั้นเกษตรกรที่มาร่วมกับเราเนี่ยจะปลูกข้าวเพื่อขายข้าวอย่างเดียวเนี่ย เราก็ไม่ไม่เอา เราไม่ขายให้ ฉะนั้นเขาจะต้อง พัฒนาดินขุดสระเก็บน้ำปลูกข้าวปลูกผักเลี้ยงปลา เพื่อให้ตัวเองมีพอกินก่อน พอกินเสร็จปุ๊บ จะต้องพออยู่ก็คือมีที่อยู่อาศัย มี เครื่องใช้สอยสะดวกสบาย ที่จะไม่เดือดร้อนให้เกิดความพอเพียงตรงนี้ แล้วก็พอใช้ก็คือ มี ของใช้สอยมีเงินใช้สอยที่ ไม่เดือดร้อน เหลือจากนั้น ค่อย ทำบุญ ทำทาน ทำบุญก็คือการ เผื่อแผ่ ส่วนเหลือส่วนเกินเนี่ย ให้กับ พระสงฆ์องค์เจ้าหรือให้กับองค์กรทางศาสนาต่างๆและก็ ทำทานก็คือการช่วยเหลือคนรอบข้างญาติพี่น้องเพื่อนฝูงหรือชุมชนหรือสังคม ช่วยเหลือแบ่งปัน เหลือจากนั้น ค่อยเอามาแปรรูป แปรรูปเก็บรักษาไว้ หรือมาเก็บไว้ในสภาวะวิกฤต เราจะไม่เดือดร้อน เกิดฝนแล้ง เกิดน้ำท่วม เกิดโรคระบาด เราจะไม่เดือดร้อน ฉะนั้นเราจะต้องมีการเก็บ รักษาตรงนี้ไว้ เหลือจากนั้นค่อยขาย ขายเนี่ยเป็นลำดับท้ายๆเลย พอขายปุ๊บขายไม่หมด เราก็มารวมกันสร้างเครือข่าย ขายร่วมกัน ฉะนั้นบริษัททำธุรกิจเนี่ยก็คือบริษัทที่เอาทฤษฎีเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นธรรมนูญ เพื่อให้ทุกคนเดินตาม เพื่อรับประกันว่าทุกคนจะไม่เดือดร้อนไม่อดอยากไม่ขาดแคลน ตัวบริษัทเองก็ต้องเดินตามแนวทาง เศรษฐกิจพอเพียงต้องเดินตามบันไดเก้าขั้นนี้เช่นกัน ฉะนั้นการตั้งบริษัทขึ้นมาเนี่ยคือขั้นสุดท้าย ก็คือการสร้างเครือข่ายเพื่อรวมกันขายนั่นเอง นี่คือไอเดียของ บริษัท ทำธุรกิจ เรา ได้ ทุนจากการลงขัน ของผู้คนเข้ามามีทั้งชาวนามีทั้งคนเมืองมีทั้งผู้บริโภคผู้ผลิตคนทุกส่วน ที่อยู่ในวงจรอาหาร มาอบรมมาเรียนรู้ร่วมกันเสร็จปุ๊บ เห็นด้วยก็ลงขัน ลงขันเราไม่ได้สนับสนุนให้ลงคนละเป็นเยอะๆไม่ให้สนับสนุนให้คนไปขายที่ขายทางมาลงขันเราไม่ได้บอกว่ามาลงขันที่นี่จะได้เงินเยอะได้กำไรสูงสุดเราไม่ได้พูดอย่างนั้น เราแค่บอกว่าให้มาลงขันช่วยกันตามฐานะและกำลัง อย่าทำให้ตัวเองเดือดร้อน มีร้อยมาลงร้อย มีพันเหลือพันมาลงพัน มีเป็นหมื่นก็มาลงเป็นหมื่นมีเป็นแสนก็มาลงเป็นแสนได้ แต่ตัวเองจะต้องไม่เดือดร้อน ฉะนั้นเราจึงมีคนเป็นพันๆคนเข้ามาลงขันกับทำธุรกิจ และทุกคนก็ลงตามฐานะและกำลังของตัวเองโดยไม่ให้ตัวเองรู้สึกว่าเดือดร้อนหรือขาดแคลน นี่คือ หัวใจฉะนั้นทุกคนที่จะมาลงขันกับเราเนี่ย จะต้องผ่านการฝึกอบรมก่อนเพื่อให้เข้าใจตรงกันว่าธุรกิจนี้ไม่ได้หวังกำไรสูงสุดนะ อย่าหวังว่าจะเอาเงินมาลงทุนเพื่อที่จะได้กำไรมากที่สุด ไม่ใช่ เราก็เลยให้ทุกคนต้องมาผ่านการฝึกอบรม มาเข้าใจตรงกันว่าธุรกิจนี้ต้องการกำไร แต่กำไรนั้นจะต้องเป็นธรรม กับทุกคน และธุรกิจนี้เป็นธุรกิจที่ต้องการสร้าง ความเป็นธรรมให้เกิดขึ้นในสังคม ในระบบเศรษฐกิจของบ้านเรา ฉะนั้นในสภาวะนี้ จึงเป็น ช่วงที่เรา ทุ่มเทพละกำลังและทุน แทบทั้งหมดในการฝึกอบรมเพื่อสร้างฐานผู้คน ให้เข้าใจแนวคิดของบริษัทมากขึ้น สามสี่ ปีที่ผ่านมา เราเน้นการฝึกอบรมเพื่อสร้างผู้ผลิต คนที่ไม่ผ่านการฝึกอบรมก็สามารถที่จะถือหุ้นได้เช่นกัน แต่ไม่มีสิทธิ์ออกเสียง บริษัทเนี้ยจะแปลกตรงที่ไม่เหมือนบริษัททั่วๆไป มันเป็นกึ่งๆลูกผสมระหว่างบริษัทกับสหกรณ์ ก็คือ ไม่ว่าคุณจะลงหุ้นเท่าไหร่ คุณมีสิทธิ์ออกเสียงเสียงเดียว เราให้ความสำคัญกับคนมากกว่าเงิน ฉะนั้นเสียงของคนจึงมีแค่เสียงเดียว ไม่ได้มีเสียงตามหุ้นที่ตัวเองถือ อันนี้คือความต่าง และก็บริษัทของเราไม่ใช่สหกรณ์ เพราะว่าสหกรณ์เนี่ยต้อง มีการเลือกตั้งใหม่ทุกสี่ปี ถ้าหากว่าสหกรณ์ไปได้ดีมีเงินทุนสูงขึ้น ก็จะมีคนซื้อเสียงเข้ามา บริหารสหกรณ์ และก็ทุจริตคดโกงกัน และก็ล้มละลายต่างคนก็ต่างไป นี่คือบทเรียนที่เราได้เรียนรู้จากสหกรณ์เป็นส่วนมาก ฉะนั้นเราจึงไม่อยากเป็นสหกรณ์ แต่ในขณะเดียวกันเราก็ไม่อยากจะเป็นบริษัทเหมือนบริษัททั่วๆไป ที่คนถือหุ้นมากมีสิทธิ์ที่จะ ออกเสียงมากหรือเข้ามาจัดการทั้งหมด ฉะนั้นบริษัทเราจึงเป็นบริษัทที่แปลก และเราก็บริหารจัดการโดยใช้อาสาสมัครหรือ volunteer เราไม่ค่อยมีลูกจ้างครับ ซึ่ง บริษัทนี้ตั้งขึ้นมามีผู้จัดการมี คณะบริหารแต่ไม่มีเงินเดือนสักคน ทุกคนทำงานฟรี อันนี้คือความต่าง ฉะนั้น บริษัททำธุรกิจจึงเป็นบริษัทที่ ไม่ปกติในสายตาของธุรกิจทั่วๆไป แต่เราไม่สามารถที่จะเข้าตลาดหุ้นได้ เพราะว่าถ้าจะเข้าตลาดหุ้นเนี่ย ก็จะทำให้คนอื่น เข้ามาซื้อหุ้นจะทำให้เป้าหมายของเราถูกเปลี่ยนแปลงได้ เราอยากจะคงเป้าหมายดั้งเดิมของเราก็คือการทำธุรกิจให้เป็นธรรมเราก็เลยไม่เข้าตลาดหุ้น ฉะนั้นเราจึงขายหุ้นในสาธารณะไม่ได้เพราะจะผิดกฎหมาย เราก็รอมาเรื่อยๆจนในที่สุดเมื่อไม่นานมานี้ก็ได้เกิดกฎหมายใหม่ขึ้นมา ชื่อว่าพระราชบัญญัติ วิสาหกิจเพื่อสังคม ก็เลยทำให้เราเนี่ยได้จดทะเบียนใหม่เป็นบริษัททำธุรกิจวิสาหกิจเพื่อสังคมซึ่งเป็นบริษัทที่สามารถขายหุ้นให้กับสาธารณะได้ แต่เป็นบริษัทที่ทำงานเพื่อสังคม ก็คือแสวงหากำไรได้แต่จะเอากำไรทั้งหมดมาแบ่งปันกันไม่ได้ เราจะแบ่งปันกันได้แค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องเอาไปทำประโยชน์สาธารณะ ฉะนั้นทำธุรกิจวันนี้ก็เลยกลายเป็นบริษัทที่ เป็นบริษัทเรียกว่าวิสาหกิจเพื่อสังคม ก็คือ ทำมาค้าขายได้ มีกำไรขึ้นมา จะแบ่งกันได้แค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องเอาไปทำงานเพื่อ สังคม นี่คือลักษณะของทำธุรกิจ ที่เราเป็นอยู่ในปัจจุบันนี้ได้ผ่านร้อนผ่านหนาวมาจะเข้าปีที่เจ็ดแล้ว ซึ่ง เมื่อต้นปี ที่แล้วเนี่ยเมื่อกลางปลายปีที่แล้วเนี่ย บริษัทก็ได้มีการ ตกลงกันว่าเรา จะ ซื้อชุมพรคาบาน่าซึ่งเป็นรีสอร์ท ที่กำลังจะถูกขายทอดตลาดมาเป็นส่วนหนึ่งของบริษัท และเราก็ได้ระดมทุนกัน ทั่วประเทศ จนได้เงิน หนึ่งร้อยห้าสิบกว่าล้าน เพื่อที่จะซื้อรีสอร์ทนี้มาเป็นของบริษัททำธุรกิจ ได้เป็นผลสำเร็จ เมื่อ ปลายปีที่ผ่านมานี้เอง อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เรา อยากจะทำเป็นโมเดลให้เห็นว่านี่คือการ ประกาศอิสรภาพทางการเงิน เพราะว่า ในระบบการเงินทั่วๆไปทุกคนต้องไปพึ่งพิงธนาคาร พึ่งพิงบริษัทเงินทุนหลักทรัพย์ ซึ่งถ้าไปพึ่งพิงตรงนั้นปุ๊บ เราก็จะ เข้าไปสู่กับดัก ของนักล่าทางการเงินยุคใหม่ ซึ่งมันเป็นเรื่องที่น่ากลัว ฉะนั้นเราจึง คิดหาทางออกว่าเราจะออกจากระบบทุนหลักได้อย่างไร เราก็เลยเอาเรื่องการลงแขก มาใช้ กับการบริหาร การเงินทางการเงินของเรา ลงแขกก็โดยการชักชวนคนคนละร้อยคนละพันคนละหมื่นคนละแสนตามฐานะและกำลัง รวมกันหลายๆคนเอามาซื้อรีสอร์ทไว้ เพราะรีสอร์ทนี่เป็นรีสอร์ทที่ สวยงามและก็มีต้นทุนเยอะแยะมาก ทั้งเป็นป่าไม้เป็นอาคารเป็นทะเลที่สวยที่สุดเป็น อะไรหลายๆอย่าง ถ้าหากว่ารีสอร์ทนี้โดนซื้อไปโดยบริษัทไม่กี่บริษัทมันก็จะเป็นทรัพย์สินของคนไม่กี่คน หมายความว่าคนอื่นก็จะไม่ได้ประโยชน์อะไร แต่ถ้าหากว่าคนวันนี้มีคนถึง หกพัน คนเข้ามาถือหุ้นอยู่ในทำธุรกิจ คน หกพัน คนเป็นเจ้าของบริษัทนี้ และก็คน หกพัน คนเป็นเจ้าของชุมพรคามาด้าในวันนี้ ฉะนั้นถ้าชุมพรคามาด้า ประสบผลสำเร็จสามารถทำกำไรได้กำไรก็จะคืนไปสู่คน หกพัน คน นี่คือการกระจายรายได้ ชาวไร่ชาวนาตาดำๆไม่เคยรู้จักอะไรมากแต่เขาก็เป็นหนึ่ง ในผู้ถือหุ้นในรีสอร์ทแห่งนี้ด้วยถ้ามันได้กำไรปุ๊บเขาก็จะได้กำไรคืนกลับไปปันผลกลับไปด้วยเช่นกัน แต่ถ้าชุมพรคาบาน่าเป็นของ นายกนายขอได้กำไรขึ้นมากำไรก็จะไปกองอยู่กับคนคนเดียว อันเนี้ย คือการ กระจาย เป็นเทคนิคที่เราคิดว่ามันจะช่วยทำให้เกิดการกระจายรายได้ กระจายความเสี่ยง คือ ทุกคน มาเป็นเจ้าของร่วมกัน ช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันมากขึ้น เราอยากจะให้โมเดลเนี่ยมันเติบโตขึ้นในอนาคตว่าต่อไปถ้าเราจะทำโปรเจกต์ใหญ่ๆในประเทศนี้ ไม่จำเป็นต้องไปยืมเงินจากจีน ไม่จำเป็นต้องยืมเงินญี่ปุ่นไม่จำเป็นต้องยืมเงินจากอเมริกา เพราะการไปยืมเงินเขามาเนี่ย ถ้าเราล้มเหลว ไปไม่รอดเขาก็จะกลับมายึดเรา อย่างรถไฟความเร็วสูงรถไฟรางคู่หรือโครงการอะไรใหญ่ๆทั้งหลายที่เรายืมเงินมาวันนี้ ถ้าเอามาทำปุ๊บ เงินมหาศาลมาก แล้วถ้าเศรษฐกิจไม่เติบโตไม่ฟื้นภายใน สองสาม ปีข้างหน้าเนี่ย เราไม่มีปัญญาที่จะใช้หนี้ได้ ฉะนั้นประเทศเจ้าหนี้ก็จะมายึดทรัพย์สินเหล่านี้ ยึดถนนเรายึดน้ำประปาเรายึดไฟฟ้าเรา เราขับรถไปนิดเดียวก็ต้องจ่ายค่าผ่านทางจ่ายค่าผ่านทางจ่ายค่าผ่านทาง คนจากชุมพรจะเข้ากรุงเทพอาจจะต้องจ่ายเป็นร้อยสองร้อยหรือเป็นพันบาท แค่ค่าผ่านทาง เพื่อที่จะไปถึงกรุงเทพ นี่คือการสูญเสียอธิปไตย โดยไม่รู้สึกตัวนี่คือการล่าอาณานิคมยุคใหม่ ของ โลกยุคใหม่โดยใช้เงินเป็นเครื่องมือฉะนั้นการยืมเงินต่างชาติเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่น่าตื่นเต้นหรือยินดีอีกแล้ว เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราใช้หนี้ไม่ได้มันจะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นเหมือนที่อาร์เจนตินาเหมือนที่เวเนซุเอลาตอนนี้ที่อาร์เจนตินาแค่ขับรถไปนิดเดียวนี่จ่ายค่าผ่านทางเพียบเลย น้ำประปา ราคาขึ้นอยู่ตลอดเวลาเพราะบริษัทในยุโรปมาซื้อ มายึดน้ำประปาระบบน้ำประปาในอาร์เจนตินาทั้งหมด ฉะนั้น เราไม่อยากจะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นมาเราก็เลยคิดว่าเราไม่ควรจะคิดถึงการกู้ยืมเงินจากข้างนอกอีกแล้ว เราควรจะกลับมาใช้เทคนิคดั้งเดิมของเราก็คือการลงแขก คนไทย ไม่ได้มีแค่คนสองคน และคนส่วนมากก็มีเงิน ไม่มากแต่หลายๆคนมารวมกันมันก็จะมากขึ้นมาเอง ถ้าเรายืมเงิน หรือชักชวนคนไทยมาลงทุนร่วมกันเนี่ย สร้างรถไฟความเร็วสูงรถไฟรางคู่สร้างสนามบินสร้างนั่นสร้างนี่อยากสร้างอะไรก็สร้างไป พอสร้างเสร็จแล้วมันไปไม่รอด มันก็ยังเป็นของคนไทยอยู่ เราคุยกันได้มันยังเป็นของเราอยู่ แต่ถ้าเราไปยืมเงินต่างชาติปุ๊บเขายึดเลยครับ นี่คือสิ่งที่เราอยากจะให้เกิดแนวความคิดใหม่ มิติใหม่ในทาง เศรษฐกิจในทางการเงินเราต้องการอธิปไตยทางการเงินฉะนั้นทำธุรกิจเนี่ยอยากจะสร้างโมเดลอย่างนี้ขึ้นมาเพื่อชักชวนให้คนไทยคิดต่าง ชักชวนให้คนไทยคิดต่างจากระบบเศรษฐศาสตร์ทั่วๆไประบบการเงินทั่วๆไป เราจะต้องกลับมาคิดถึงการพึ่งตนเองทางการเงินทางเศรษฐกิจทางการเกษตรทางอาหารทุกทางการแพทย์ทุกอย่างเราอยากจะให้เรากลับมาคิด นวัตกรรมใหม่เพื่อที่เราจะเป็นของเรา นี่คือ หัวใจหรือเป้าหมายของบริษัททำธุรกิจที่พวกเรากำลัง ทำ ตอนนี้เรามีคน ร่วม หัวจมท้ายกับพวกเราอยู่ หกพัน กว่าคน และเราก็ยังเปิดกว้าง สำหรับคนทั่วๆไป ที่ยังสามารถเข้ามาร่วมกับเราได้เสมอ ทำธุรกิจ เป็นธุรกิจแนวใหม่ ที่ ต้องการสร้างขึ้นมา เพื่อให้ธุรกิจเนี่ยเอื้อประโยชน์กับคนทุกๆคน ไม่ใช่ธุรกิจที่สร้างขึ้นมาเพื่อหากำไรสูงสุด มันเป็นทฤษฎีใหม่ เป็น แนวใหม่ นี่คือ การ ที่จะเดินทางไปสู่คำว่าพอเพียง พอเพียงไม่ได้หมายความว่า ห้ามรวย รวยได้มีเงินมากได้ แต่ จะเงินเหล่านั้นความรวยเหล่านั้นจะต้องมาจากความเป็นธรรมความถูกต้อง ไม่ใช่กำไรสูงสุดโดยไม่คิดถึงเกษตรกรไม่คิดถึงคนผลิตไม่คิดถึงสิ่งแวดล้อมไม่คิดถึงการกัดเซาะของหน้าดินไม่คิดถึงการปนเปื้อนของน้ำ ไม่คิดถึงความทุกข์ความเจ็บป่วยของผู้คน ธุรกิจเหล่านี้จะต้องจบลงภายในเวลาอันสั้นนี้ วันนี้เราจะต้องสร้างธุรกิจใหม่ขึ้นมา ฉะนั้นทำธุรกิจก็เลย ตั้งขึ้นมาเพื่อเป็นโมเดลให้คนเห็น ใครอยากมาร่วมเชิญมาร่วมใครไม่อยากร่วมก็อยากให้รู้ว่าเราควรจะช่วยกันคิดนวัตกรรมใหม่ ระบบใหม่ขึ้นมาเพื่อทดแทนระบบเก่าที่มีอยู่ เพราะระบบธุรกิจแบบเก่ากำลังจะล่มสลายลง เพราะมันอยู่ไม่ได้ มันไม่ได้ตอบสนองคน มันไม่ได้เป็นธุรกิจเพื่อคน มันเป็นธุรกิจธุรกิจทั่วๆไปเนี่ยเป็นธุรกิจที่ให้คนเนี่ยทำงานเพื่อรับใช้เงิน สร้างกำไรสูงสุดคือเป้าหมาย แต่วันนี้เราอยากจะชักชวนให้คนมาคิดธุรกิจแนวใหม่ ที่จะทำให้ธุรกิจเนี่ยมารับใช้คนหรือรับใช้เรามากขึ้น เราคิดได้แค่นี้เราคิดได้แค่การตั้งบริษัททำธุรกิจขึ้นมา เราก็จะทำแค่นี้ แต่คนที่คิดเก่งกว่านี้คนที่ฉลาดกว่าพวกเราผมเชื่อว่ามีเยอะมากทีเดียว ผมอยากจะชักชวนให้คนที่เก่งกว่านี้ฉลาดกว่านี้คิดอะไรที่มันลึกไปกว่านี้และก็จะเป็นประโยชน์ไปมากกว่านี้เรายินดีที่จะ ร่วมมือและช่วยเหลือ เราต้องการ ระบบใหม่ ที่รับใช้เรามากขึ้น เราต้องการชีวิตที่ไม่อดอยากไม่ขาดแคลน เราก็เลยเรียกมันว่าพอเพียง แต่ว่าพอเพียงเนี่ยไม่ได้หมายความว่าห้ามรวย คำว่าพอเพียงไม่ได้หมายความว่าชอบทุกข์ยากชอบลำบาก ชอบยากจน ไม่ใช่ พอเพียงก็คือทำให้มันพอสำหรับตัวเอง ถ้ามันเหลือจากนั้นเนี่ยเราค่อยไปทำบุญทำทาน เอาไปแปรรูปเก็บรักษาไว้ในยามวิกฤต เหลือจากนั้นค่อยขาย เหลือจากขาย ขายไม่หมดค่อยมาสร้างเครือข่าย และก็ช่วยกันขายในวงกว้างออกไป ฉะนั้นพอเพียง ไม่ได้หมายความว่าจน คนหลายๆคนเข้าใจผิดเรื่องนี้มาตลอด ฉะนั้นอยากให้เข้าใจใหม่ อยากให้มาช่วยกันคิดใหม่ว่าวันนี้ เราควรจะคิดถึงการปลดแอกออกจากระบบทุน มาสร้างระบบใหม่ของเราเอง เราจะเปลี่ยนทุนที่มีอยู่เนี่ย ให้มันเป็นแค่เครื่องมือของเรา แต่เราจะไม่ให้มันเป็นเจ้านายเราตลอดไป เราจะได้มีอิสรภาพ จะได้อยู่กับครอบครัว จะได้กินอาหารที่ดี จะได้มีร่มเงาเย็นๆ มีน้ำสะอาดดื่ม มีดินที่อุดมสมบูรณ์ใช้ นี่คือความฝันของทำธุรกิจ ถ้าสนใจ ที่จะเปลี่ยนแปลง สนใจอยากสร้างความเปลี่ยนแปลง เชิญร่วมกับเราได้ที่เพจของทำธุรกิจครับ